ทีนี้นะครับแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้เกิดปรากฏการณ์ cavitation นะครับเพราะว่าถ้าเกิดปรากฏการณ์ cavitation แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ใบพัดเราเสียใช่ไหมครับถ้าเราจะต้องเปลี่ยนใบพัดก็มีราคาสูงในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเสื้อเราเสียหรือเสื้อปั๊มเราสึกเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเสื้อปั๊มเลยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นราคาที่เกินครึ่งหนึ่งของราคาหัวปั๊มทั้งหมดแล้ววิธีที่1นะครับที่จะป้องกันการเกิดปรากฏการณ์ cavitation ในหัวปั๊มนะครับก็คือการติดตั้งท่อทางดูดให้มีขนาดใหญ่กว่าหน้าแปลนปั๊มทางดูดอยู่1ไซส์นะครับวิธีที่2ก็คือการติดตั้งท่อทางดูดไม่ให้ยาวเกินความสามารถในการดูดของปั๊มโดยปกตินะครับถ้าเราเข้าไปดูในหรือในสเปคของปั๊มนะครับเขาก็จะระบุความสามารถในการดูดว่าปั๊มตัวนี้สามารถดูดน้ำลึกได้เท่าไหร่โดยเราจะเอาค่า NPSH นะครับมาคำนวณว่าปั๊มตัวนี้สามารถดูดได้ลึกเท่าไหร่ดูดได้ลึก4เมตรดูดได้ลึก5เมตรดูดได้ลึก6เมตรแล้วเราก็ติดตั้งท่อทางดูดเนี่ยไม่ให้ดูดลึกเกินความสามารถนั้นวิธีที่3นะครับก็คือการใช้ปั๊มที่ความเร็วรอบที่เหมาะสมนะครับก็คือใช้ความเร็วรอบตั้งปั๊มที่ความเร็วรอบตามที่โรงงานกำหนดมาอย่างเช่นสมมติว่าโรงงานผลิตปั๊มกำหนดมาว่าปั๊มชนิดนี้หรือหัวปั๊มตัวนี้จะต้องวิ่งที่ความเร็ว 1,450 รอบต่อนาทีเราก็ติดตั้งมอเตอร์4 โพลขับตรงเราก็จะได้ใช้หัวปั๊มที่ความเร็วรอบ 1,450 รอบต่อนาทีนะครับแต่ถ้าเราดันไปเลือกใช้ที่ความเร็วรอบสูงที่ 2,950 รอบต่อนาทีตรงนี้ก็จะทำให้เกิดโอกาสที่จะเกิด cavitation ได้นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับก็คือพยายามทำความสะอาดท่อทางดูดนะครับหรือทำความสะอาดฟุตวาล์วนะครับไม่ให้มีเศษขยะไปอุดตันที่ฟุตวาล์วนะครับบางโรงงานนะครับเอาตาข่ายสีเขียวนะครับไปหุ้มไว้ที่ฟุตวาล์วนะครับเพื่อป้องกันเศษขยะเข้าไปติดใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเศษขยะเนี่ยมันไปติดอยู่ที่ตาข่ายนะครับแล้วมันก็ทำให้ปั๊มเนี่ยสูบน้ำเข้าไปได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มท่อทางดูดใช่ไหมครับพอมันไม่เต็มท่อทางดูดมันก็มีอากาศผสมเข้าไปกับน้ำที่วิ่งไปกับท่อทางดูด